สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามา unbox หูฟังรุ่น VT เก้าพันสอง นะคะ
EcocomShop จำหน่ายอุปกรณ์ระบบโทรศัพท์และอุปกรณ์ระบบ callcenter ครบวงจร
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามา unbox หูฟังรุ่น VT เก้าพันสอง นะคะ มาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อุปกรณ์ดังนี้นะคะ ชิ้นที่หนึ่ง หัวต่อ ยู เอส บี นะคะ ชิ้นที่สองนะคะ เป็นหัวต่อ dongle นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ชิ้นที่สามนะคะ เป็นสายต่อ ยู เอส บี ค่ะ สำหรับชาร์จนะคะ หนึ่งเส้นค่ะ เป็นหูฟังที่เหมาะสมกับงาน call center โดยเฉพาะนะคะ คุณภาพเสียงระดับ HD นะคะ ตัวนี้เนี่ยตัดเสียงรอบข้างรบกวนด้วยนะคะ สัญญาณระยะไกลสุด สามสิบ เมตรนะคะ ทำจากวัสดุพิเศษนะคะ เคลือบ nano plating นะคะ อ่า ให้ดูรอบข้างนะคะ สวยงามมากค่ะ ดีไซน์เรียบหรูทันสมัยนะคะครอบหูเป็นแบบหูหนังนะคะ เป็นวัสดุพิเศษนะคะ อย่างที่บอกนะคะ สามารถยืดหดได้ยืดหยุ่นได้ ไม่ต้องกลัวหักนะคะ อันนี้ และสรีระการโค้งงอเนี่ย ปรับได้ตามศีรษะของบุคคลที่ใช้งานนะคะ การครอบศีรษะนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ สามารถยืดหดได้นะคะ ตามสรีระของศีรษะนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ ดึงแรงเนี่ยไม่มีปัญหาใดๆนะคะ ก้านไมค์ปรับโยกได้ตามปากนะคะ สามารถพับขึ้นพับลงได้นะคะ หากไม่ใช้งานก็พับขึ้นเก็บไว้ได้ค่ะ คลิปนี้เป็นเพียง unbox สั้นๆให้ดูสินค้ากันนะคะ ส่วนการใช้งานการเชื่อมต่อเดี๋ยวแอดมินจะมาทำคลิปเสริมให้ดูอีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ
สอบถามรายละเอียดสินค้าได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ecocomshop ดอท เน็ต หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า หก สาม ห้า หนึ่ง และ ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า หก สาม หก สี่